ฮะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ นะวันนี้เราจะมาเลือกตั้ง เอาคือบัวซอยงานคู่ ไปใส่นี่
ใช่ค่ะไม่รู้คือสอง
เออมาทีนี้มา ได้คนช่วยมาแล้วครับ งานสินี้มาหันนะ เอาหน่อยใจไว้นะครับ ไปใส่ก็รีบเร่ง <coughs> โรงเรียนเราก็จะมีการเลือกตั้งนะครับ เราก็จะมาจัดเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อย ทำไม คือกันเต็มแนวเนี่ยเสียแนวไหน อ่า อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เราต้องมีการ จะทำใหม่ อันนี้ก็ไปผูกตรงโน้นนะครับถึงจะถูกที่เราเคยทำมา อะ ครับ อันนี้คือ แม่งานนะครับเป็นเจ้าของโครงการ
อิหยังล่ะ
ประชาธิปไตยในโรงเรียน ไม่ใช่ครับมา
จะมาวิจารณ์หยังวิจารณ์เสือกบ่
วิจารณ์เชือก <coughs> พี่หลงเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเมื่อวานเฮ็ดถือกแล้วมันนี่มาเฮ็ดแนวนี้อะไรเนี่ย ตกลงทะเบียนเราต้องอยู่ข้างนอก มาเราจะผูก เชือกมา ดึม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 
ครูลิสาล่ะลูก เสือกนี่เขาบอกว่าเขากันมาให้คนเข้าไปที่หมู่
นี่ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ก็ต้องลากไปเปิด
นี่ถูกแล้ว โต๊ะนี้มายกโต๊ะเร็ว ไว้ข้างนอก วันนี้งดขายของก่อนนะครับวันนี้มา <coughs> มาช่วยครูหน่อยเร็ว อย่ามาข้างหน้าอีกนั่งนั่งนั่ง อ่าโต๊ะลงทะเบียน ไม่ใช่มีป้ายให้ลงทะเบียนยอมมาติดเลยลูก นี่หาเลย
อันเดียวค่ะมีคนคุมคนเดียวไม่ใช่เหรอ
นี่ มันจะมี ด่านผีสิงนะครับเฝ้าคนออกคนเข้า มา โอเคเหลือ อ่าจะมีคนหนึ่งที่ control น้องมหนึ่งเอ้ยปหนึ่งปสอง ที่พาน้องมา เข้าคูหา อ้าวเหลือปากกาครับ ปากกายังไม่มีเลย
ครูคะป้ายนั่นนะคะป้ายที่คำว่าเลือกตั้งอยู่
ที่นี้สั่งน้ำหน่อยค่ะ
ปากกาปากกา
นั่นดิอยู่หันน่ะ
นี่ ใส่ปากกา เอา
เอาอันนั้นดิ แต่ว่า
เอมี่มา
ปากกาไหนครู
อ๋อยังไม่ได้กวาดนะครับที่สำคัญเรายังไม่ได้กวาดเลย พื้นยังสกปรกอยู่เลยนะครับ ใส่ปากกาตรงนี้ด้วยลูกเอาปากกาวางไว้เลยจะเริ่มแล้วนะครับอีกไม่กี่นาที อีกไม่กี่อึดใจนะครับเราจะเริ่มการเลือกตั้ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
พร้อมครับ
ต้องมีการบิว
ผู้บ่าว
ฮะ
ผู้บ่าวมาเหรอ
มอ
เอา
อ้าวอปพร
เอาไฟคือแป๊บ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 เอาไฟคือติดมัน
อปพร คนเฝ้า
ไฟดับ หมายถึงมหันไฟดับเหรอ
อืมไฟดับตั้งแต่เช้า
เอาไฟมาแล้วครับเอาเชยโยหน่อยเร็วเฮ้ย
เข้าคูหา ดูแลเหตุ
สายตาเอียงหรือเปล่า ตาเอียง ครูคะติดไงให้ตรงคะ
ติดเลย นี่โต๊ะลงทะเบียนนะครับ เอาเลยลูกลีลา เหมือนเดิมแน่ก็เหมือนเดิม นี่ใครจะเป็นคน แจกใบนี้ให้น้องลงทะเบียนน้องแจกนี่
ผู้ดูแลคูหาอปพร หลังจากหย่อนบัตรปุ๊บอปพรเรียกออกไปเลยอปพรอยู่นี่ หลังจากเขาหย่อนบัตรแล้วออกเลย
เอมี่กวาดก่อนลูกกวาดช่วยเพื่อนหน่อย เร็วค่ะ
เพิ่นนี่เบิ่งคู่หา
เก็บโทรศัพท์ก่อน
พยายามให้เขาเข้าคู่หากากบาทหางยางกัดรัดกัน
เอา
ครูคะตอน
หามทรงซิกทรงเสียง
ไอ้หมูกว่าแล้วไม่ยัง
ตอนตอนนับไอ้นี่นับตรงไหนหรือข้างล่าง
หืม
พอคิดดูหีบาทที่ออกจากคู่
นับตรงโน้นเลยนะคะ
นับข้างล่างแล้ว
เรียกมาหยอดบาทอย่างเดียว เร่งเลยเร่งเฉพาะซุ่มกากบาทแล้วให้มาหย่อน เบิ่งว่าเขาหย่อนอันนี้บ่
ป้าย ป้ายเฮาใส่พี่หลง
ฮะ
ป้าย
ป้ายหยัง
ป้ายนับคะแนนเฮา
เอาเลือกตั้งสภานักเรียนเด้
บอสนั่นไหม กากบาทเด้นับคะแนน ไม่หมายถึงกระดานกระดาน
กระดาน
เอาตัวนั้นแหละเนาะ มาแผน ผู้ชายหายไปไหน ฮะ หายไปไหนหมดผู้ชายนักเรียนผู้ชาย อันนี้แม่นหมดแล้วลูกมาแผน ไปไหนมาเนี่ย มาแผนไหนบอย
พับแบบนี้เลย
เนาะ
นี่
ฮึบฮึบ
พับกระดาษมาติดกับกระดาษแบบนี้ครับ นี่ครับ
ทึบทึบ
เลือกตั้ง มีอีกไหมคะ อ่ามีอีกก็มาฝั่งนี้
นักเดี๋ยวเดี๋ยวแผนเอาไว้ก่อน
ฝั่งนี้อีก
รอก่อนลูกรอเพื่อนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาอันไหนดี ตัวไหนบอบอ ตัวนี้ อืมตัวไหนไหนดีต่อ อันนี้คือ Happy New Year สองพันยี่สิบห้าแกะออกครับ ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ แต่ไม่กล้าแกะไม่รู้ว่าของใคร
นั้นประตูนั้นล็อกก่อนเลยครับ
อ่าเขตเลือกตั้งปิดอีกหน่อยเขตเลือกตั้งโอเค
เอ๊ะ
เหลือกวาดทำความสะอาดนะครับ เหลือทำความสะอาด มาไปยืมไม้กวาดก็ได้ลูก
ป้าติดให้หน่อยค่ะติดเลือกตั้ง ได้ได้ได้
อืมพอแล้วมั้ง พอแล้ว จะติดดีเหรอ เอาอีก เออฝั่งนั้นด้วย
ฝั่งนั้นติดแล้วค่ะ
เออ เอาคุณครูเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านไหม
ฮะ
เขตการเลือกตั้ง
ไหนคะ
ขาดตรงไหนบ้างครับ
โอเคแล้วค่ะ
ลงตัวแล้วนะครับ เป็นคุณครูอนุบาลนะครับ
<laughs> มาสอนแนม
มาสอดแนม มาครับธุรการธุรการเรามาแล้วครับ ผ้าเช็ดด้วยนะลูกเนี่ย นี่ฝุ่นเลย
ครูคะหนูติดสามอันนะครู
เออไม่ติดไม่เป็นไรลูกติดดีแล้ว เหลือทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ ผาเซตดีๆนี่ครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เลือกตั้งสภานักเรียนเราพร้อม